Take all of me.
กลับมาอยู่กับผมแบงค์กาโมดแคสเตอร์นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว iPhone 12 กัน ด้วยสไตล์ detail แบบสวยงามกันนะครับผมมีกล้องถึง 3 เลน ไม่รู้ว่าใช้งานยังไง ช่างแม่งมันกันเอาว่าอยากโชว์เฉยๆพอ
ตอนที่เขาบอกว่าอะไรนะบอก เฮ้ยแบบ เชี่ยคือแบบตอนนั้นเขาบอกมาอย่างบอกพี่หนึ่งอย่างนี้นะพี่หนึ่ง
เออนั่นแหละว่าจะเอาแบบไปประกอบเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าแบบไม่ไหว
ผมขอเขียนโค้ด
เพราะในนี้กูคิดผิดไงพอเลย
ผมขอเขียนโค้ดหน่อยได้ไหมแล้วก็ไปทำกราฟิกด้วยเอ้ยคิดว่าจะง่ายวะ
ตอนนี้พอละกูตัดสินใจได้เลยเฮีย
มึงถ่ายยังเนี่ย
หายละ
เสือมันเสร็จแล้วมึงทำอะไรเนี่ย มึงยืนโชว์ตูดให้กูดูอยู่
ไม่กาแฟกูล่ะ
อ๋อ
นี่มากินกาแฟเฮียอะไรมันจะตอนเย็นเนี่ยเพื่อ
โอ้
ใครว่าไม่ไปทำ
ดิโน่ภาพทีหลังมาใส่แบบนี้
หืม
เอาภาพทีหลังมาใส่
ผมมาส่งดิ
เสี่ยวเขาส่งไปเอาดิ
พี่หนึ่งมา
เหรอมึงถามพี่หนึ่งทำไมวะ
นี่ไงพี่หนึ่งมา
คิดว่าเป็นยังไงอะตอนนี้ แต่ว่าถ้าใส่เป็นฟอนต์ดำน่าจะดีกว่านะ เลยไม่ใช่นี้อันนี้ โหลดไปแล้วลายแทนเนี่ย โหลดไปแล้ว โหลดไว้แล้วโหลดไว้แล้ว
อะไรวะ
โหลดไปแล้วแล้วภาพลายไทยอันเนี้ยอันแรกเนี่ยที่ กำกับว่าไอ้ดีไซน์อีไซน์บาย
โอ้ขอบคุณครับ เอ๊ะอ่ะไอครีม
โอ้ขอบคุณครับ
มีพระมาส่งที่อีกไหม
ไม่แล้วครับ
นะ
ไม่
นะ ไหนคอนเซ็ปต์ว่าไง
ก็
กำลังหาภาพที่หลังอยู่ครับ
กำลังหาภาพ ลายไทยอยู่ครับ
นั่งคิดอยู่ครับว่าจะเอาแบบไหน
ไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ของผม
ครับ
ก็แจ๋วอ่ะทำได้ไงวะเนี่ย เจ๊ มันเป็นเรียงมาอย่างนี้ใช่ไหมให้มันเป็น